สวัสดีครับ ใน iOS 17 Apple ได้เพิ่มหนึ่งในคุณสมบัติใหม่ที่ดีต่อใจ ทำให้การตรวจสอบขนาดพื้นที่หน่วยความจำที่แอปต่างๆใช้ไปในเครื่องของเราทำได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอีกเยอะเลยครับ โดยในหน้าจอ Home เมื่อเราแตะการตั้งค่า แตะทั่วไป แตะพื้นที่จัดเก็บข้อมูลของ iPhone แล้วรอสักครู่ให้ระบบวิเคราะห์ขนาดพื้นที่ เมื่อข้อมูลแสดงขึ้นมาให้เพื่อนๆเลื่อนหน้าจอลงไปยังรายการแอปด้านล่าง จากเดิมจะบอกว่าแอปไหนใช้พื้นที่ไปเท่าไหร่ เรียงตามขนาดไปเรื่อยๆครับ แต่ในการอัปเดตใหม่ล่าสุดเป็น iOS 17 Apple ได้เพิ่มเมนูตัวเลือกให้เราแตะเลือกดูรายการแอป ตามขนาดไฟล์ ตามชื่อ หรือวันที่ใช้ครั้งล่าสุดได้แล้วครับทำให้การตรวจสอบขนาดพื้นที่หน่วยความจำที่แอปต่างๆใช้ไปในเครื่องของเราทำได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น สะดวกขึ้นกว่าเดิม จากเดิมต้องมานั่งไล่หาแอปเอาเองจากขนาดที่เราใช้ไปทำให้การค้นหาค่อนข้างยากและเสียเวลา แต่ตอนนี้ค้นหาเรียงตามชื่อได้เลย หรือจะให้เรียงจากที่ใช้งานล่าสุดก็ได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ทำให้การตรวจสอบขนาดพื้นที่ของแอปทำได้ง่ายขึ้น จะเลือกลบแอปไหนจัดการแอปอะไรทำได้เร็วขึ้นเยอะเลยครับ เพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS 17 แล้วไปเลือกดูกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ